สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ ในวันนี้นะครับพามาชมผลผลิตนะครับ ในสวน ครับซึ่งเป็นสวนของครูยูนนะครับ เป็นศูนย์เรียนรู้ ด้านการเกษตรนะครับ หลากหลาย นะครับ ช่วงนี้ก็มีผลผลิตก็ในกลุ่มของส้มโอนะครับ ก็จะมีส้มโอ ทับทิมสยามแล้วก็ หอมท่าโพนะครับ ตอนนี้จะเป็นหอมท่าโพ ทับทิมสยามช่วงนี้ผลผลิตเก็บจำหน่ายหมดแล้วนะครับ อันนี้หอมนะครับตอนนี้ นะครับสีสัน นะครับ ก็จะมี หลากหลายนะครับ ก็อีกหนึ่งชนิดก็คือจะเป็นในกลุ่มของส้มจุก นะครับก็มีป้าย แหล่งเรียนรู้นะครับค่อนข้างที่จะ หลากหลาย ก็จะมีในส้มจุกนะครับ เดี๋ยวพาไปดูในสวนกันนะครับ เดี๋ยว นี่นะครับ ก็ในสวนที่พักนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูในสวนของส้มโอ ตรงนี้จะเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับ ซึ่งเวลาจัดกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของหน่วยงานนะครับต่างๆนะครับ ก็จะลักษณะของเนี่ยครับศาลาเรียนรู้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมในสวนกันนะครับ อันนี้ก็ สวนนะครับก็จะอยู่ใกล้บ้านกับของครูยูนนะครับ อันนี้เป็นแปลงส้มโอ นะครับ ก็จะมีส้มโอหอมคนล่างส้มโอทับทิมสยามแรกตัวหนึ่งก็คือส้มจุกนะครับ ส้ม ก็คือหลักๆก็จะเป็นในกลุ่มของส้มทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส้มจุก นะครับส้มจุกส้มโอ ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับ เดี๋ยวรอให้ครูยูนมาครับเดี๋ยวให้เจ้าของสวนมา
อันนี้ก็ได้เหลือเยอะ
ครับตอนนี้เราก็จะเข้ามาในสวนนะครับ นะครับเจ้าของสวนนะครับ ก็ครูยูนนะครับ ผลผลิตในสวนนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มออกแล้วก็จำหน่ายหลัก ๆ ก็จะจำหน่ายนะครับ หน้าบ้านนะครับ แล้วก็จะมี เพจนะครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุดเพจ แล้วก็ปักหมุดที่อยู่ให้นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ แวะมาอุดหนุนกันได้นะครับ นี่ส้มจุกนะครับ ลูกดกมากนะครับ
ไอ้ตะกร้าพุ่นไม้ ห้าหน่วยแล้ว5-6 หน่วยแล้วนี่แต่พอตอนนี้
เนี่ยต้นนี้นะครับ
มาใต้ดิตอนนี้
ผลผลิตนะครับ เก็บไปหลายรอบแล้วนะครับ ต้นหนึ่งเป็น10 กิโล
เลยไม้คำเนี่ย
ครับดูจากไม้ที่ใช้ในค้ำยันนะครับ เนี่ยครับลูก
นี่แม่งช่องนี่ตัวนี้กัด
นะครับตัวนี้ตัวร้ายนะครับ ผลผลิตอันนี้เราปล่อยธรรมชาตินะครับ เพราะส้มเนี่ยเปลือกมันจะค่อนข้างหนานิดนึงนะครับ ศัตรูก็มีบางชนิด เนี่ยดูต้นนี้นะครับ เราเรียกว่าเดอะแบกนะครับ แบบนี้แบกลูกนะครับเนี่ย แต่คุณส้มไม่เป็นไรนะครับ ข้อดีของส้มก็คือมันเก็บได้นานนะครับ อย่างน้อย3 เดือน นะครับ มันจะเริ่มทยอยสุกแล้วก็แขวนต้นไว้นะครับ มันไม่ต้องเก็บ ทีเดียวหมด เดี๋ยวก็จะมาเก็บนะครับ จุดนี้ นะครับ เดี๋ยวจะมาชิมดูนะครับ ชิมลูก ที่ต้นกัน กลิ่นหอมเลยนะครับ พวกส้มพวกจุก เอกลักษณ์ของเขาคือกลิ่นหอม นะครับ นี่นะครับเปลือกบางนะครับนี่ ครับการแกะ
มันทำกลีไปย่างไปตะกี้นึงถ้าเราแวะนั้นมันจะปอกไงวะ
ดูสีแล้วน่า จะหวาน นี่ขนาดลูกยังเป็นสียังไม่เหลืองนะครับเนี่ยดูสีขนาดนี้ก็กินได้แล้วนะครับเพราะว่าพวกนี้ก็จะหวานแล้วครับ ส้มเนี่ยเหมือนผมบอกคือมันเก็บครับเก็บได้เรื่อยๆ3 เดือนยังไม่เน่านะครับตั้งแต่เริ่มเข้า
ลองชิมดู
โอเค เปิดออกมา อันนี้ฝากไป เนี่ยครับ น้ำลายไหลเลย ครับดูจากกลีบนะครับ ไม่ติดเปรี้ยวเลย ไม่มีรสชาติเปรี้ยว
หวานอมเปรี้ยวนิด
หวานหอม ปกติมันต้องมีเปรี้ยวนำอันนี้ก็คือหวานนำนะครับเปรี้ยวก็นิดเดียวเองนะครับเนี่ย แล้วกินง่ายด้วย นะครับ นะครับผลผลิต ดูลูกนะครับ แล้วลูกใหญ่กลีบใหญ่ เม็ดก็น้อยนะครับ เม็ดแทบจะไม่ค่อยมีเมื่อกี้กินไป3มีเม็ดแค่เม็ดเดียวกับเม็ดค่อนข้างที่จะน้อย นะครับเดี๋ยวเราก็มาตัดเมื่อกี้เราเก็บลูกที่ไม่ได้เหลืองนะครับสีอย่างนี้นะครับหวานแล้วนะครับดังนั้นก็คือมันสามารถเก็บเนี่ยครับเก็บได้เรื่อยๆ เก็บจนถึงลูกเหลืองอย่างนี้ได้เลย นะครับ อันนี้ก็คือส้มจุก
ที่นี่ไม่ใช่สารเคมี
นี่นะครับเจ้าของสวนบอกว่าผลผลิตที่นี่ไม่ใช้สารเคมีนะครับ ไม่มีสารเคมี
เดี๋ยวตีรวงก็เยอะ
<laughs> นี่นะครับลูกที่ร่วง แต่โคนร่วงก็เป็นปุ๋ยข้างล่างไปมีที่เจอก็คือเนี่ยตัวแมงวันทองนะครับตัวนี้ พวกส้มเนี่ย เปลือกบางครั้งมันก็จะช่วย นะครับในเรื่องของผลผลิตข้างในอยู่ แปลงนี้นะครับไม่ใช้สารเคมีนะครับไม่ว่าจะเป็นส้มจุกส้มโอนะครับก็มาอุดหนุนกันได้นะครับก็มี ส้มจุกมีส้มโอทับทิมสยามและส้มโอหอมท่าโพนะครับ นะครับท่านสนใจก็ พิมพ์ใน Google ก็ได้นะครับสวนครูยูนหรือว่าเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ใน
สวนลุงยูนนำก็
ช่อง ครับ ครูยูนใช้เพจว่าอะไรครับ
สวนลุงยูนนำก็
นะครับสวนลุงยูนหนำคอกนะครับมาอุดหนุนกันได้นะครับผลผลิต เดี๋ยวผมจะไปดูอีกตัวหนึ่งก็คือส้มโอครับเดี๋ยวเรามาจบคลิปนี้กันด้วยเนี่ยครับ นะครับต้องใช้ไม้นะครับ ไม้ค้ำแล้วก็ปล่อย กับต้น จุดนี้อายุกี่ปีแล้วครับ ต้น ประมาณ
ประมาณ 4 ปีครึ่งถึง 5 ปี
นะครับเนี่ย4 ปีถึง 5 ปีผลผลิตนะครับ เยอะมากนะครับ โอเคนะครับฝากติดตาม YouTube ปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้ด้วยครับผม